สวัสดีค่ะพี่น้องคะช่วงนี้ก็อยู่อยู่ในช่วงช่วงบ่ายบ่ายบ่ายแก่ๆบ่ายอ่อนๆของประเทศเยอรมนีนะคะ หลังเลิกเรียนนะคะยายแก้วมาสอยแอปเปิลนะคะ มาสอยแอปเปิลต้นนี้นะคะ ถึงเขาจะไม่สวยนะคะ ถึงเขาจะไม่สวยไม่งามแต่ข้างในเขาสวยค่ะ ข้างในเขาสวย นี่ดูนะคะยายแก้วได้ได้ได้สี่แล้วก็ห้าลูกนี้นะคะยายแก้วก็จะเออเอาไปทำอ่ากินช่วงช่วงอ่าช่วงช่วงอ่าดูหนังตอนเย็นเนาะนี่นะคะ เพราะว่าเออมาเล็มผักที่จะไปทำอาหารเย็นวันนี้จะทำเป็ดนะ ได้เป็ดมาป้าป๋าซื้อเป็ดมาก็จะมามาเก็บผักนะคะ ก็โอเคนะคะ คลิปนี้ให้ดู แอปเปิลนะคะ